ก็ขอเจริญพรทุกๆท่านเลยนะ วันนี้นะก็ มาพบกันอีกเช่นเคยนะเป็นประจำนะ เออวันนี้ก็มาช้ากันนิดนึงนะ เออแต่ว่า ก็ เออ วันนี้ก็เลยจะมา เล่านะเล่าถึงเรื่องของโครงการการฝึก ความดีสากลเพื่อการ รักษาศีลห้าให้เป็นนิสัยนะ อืม ก็ เราก็จะมารับฟังกันเลยซึ่งเมื่อวานนี้นะก็ได้เล่าถึง เรื่องของเอ่อ การรักษาศีลนะให้บริสุทธิ์ได้อย่างไรนะ กล้อง กล้องเอียง <laughs> กล้องเอียงเลยทำให้ ตัวเอียงนะ ก็เอาประมาณนี้ไปก่อน <laughs> เออ ก็ตั้งแต่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อองค์แห่งศีลนะที่ การฆ่าสัตว์เราก็ต้องรู้ว่าเออองค์แห่งการฆ่ามีอะไรบ้าง นะ การลักทรัพย์นะองค์แห่งการลักทรัพย์มีอะไรบ้างนะ เออแล้วก็การประพฤติผิดในกามองค์แห่งการประพฤติผิดในกามมีอะไรบ้าง องค์แห่งการพูดเท็จนะพูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ก็มีอะไรบ้างแล้วก็อันสุดท้ายคือสุราเมระยะมัชฌปมาทฐานา เออองค์แห่งประกอบของสุรานะเออ คุณและโทษนะเออไอ้โทษไหน เป็นบาปหนักนะโทษไหนเป็นบาปเบาเออเรารู้ไปทำไม รู้ไปเพราะว่าเออสิ่งไหนที่มันเป็นบาปหนักเราจะได้ไม่ทำนะเออทำแล้วมันก็ เออเช่นฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำลายพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิตเราก็จะไม่ทำนะเออ เพราะว่าทำแล้วเนี่ยเออก็จะทำให้เรา ปิด ปิด ปิดประตูสวรรค์เลยนะเออไปสวรรค์ไม่ได้นะก็ต้องไป ไปสู่แห่ง ก็ต้องไปสู่ อบายนะสู่สู่อบายนั่นเอง อืม ดังนั้นเนี่ยเราก็มีความจำเป็นที่จะต้อง เออศึกษา รายละเอียดของศีลห้า ทีนี้เนี่ย ใน เรื่องของที่เราได้มาสู่ประเทศญี่ปุ่นแล้วเนี่ย อืม ก็มีเรื่องที่แบบน่าสนใจนะ นั่นก็คือ เราคิดว่า เรารักษาศีลห้า มันจะแก้ไขปัญหาอะไรได้บ้างนะ อืม การแก้ไขปัญหาเนี่ยก็คือ ถ้าเรามีศีลห้าปัญหาโสเภณีเนี่ยก็จะค่อยๆลดลงนะ การที่พวกเราได้ถือศีลห้างดเว้นนะเออ งดเว้น งดเว้นมีเจตนาที่จะงดเว้นด้วยนะ เออก็จะช่วยลดปัญหาของขอทานแล้วก็เด็กเร่ร่อนนะเออถ้าทุกๆคนช่วยกันรักษาศีลห้า เออแหล่งมั่วสุมและยาเสพติดก็จะค่อยๆลดลง นะ ถ้าเรามีเจตนาที่จะงดเว้นนะศีลห้าปัญหาแก๊งรถซิ่งปัญหาอาชญากรรมก็จะลดลง นะแล้วก็ เอ่อถ้าเราทุกคนถือศีลห้าปัญหายาเสพติดนะ ก็จะลดลงนะ ถ้าเราทุกๆคนตั้งใจงดเว้นรักษาศีลห้า เอ่อ มลภาวะนะเออก็จะลดลงนะเออแล้วก็ ถ้าเรา เออ มีเจตนาที่จะงดเว้นจากศีลห้าการโจรขโมยชุกชุมนะก็ ก็จะลดลงนะเออ การที่ทุกๆคนถือศีลห้านะ การที่ เอ่อการเมืองนะมีเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน ก็จะลดลงนะเออ และ การที่ทุกๆคนมีศีลห้านะเออก็จะทำให้เรามีสติในการขับรถนะเอออุบัติเหตุก็ ลดลงนะเออแล้วก็ อันสุดท้ายนะก็คือ เออถ้าทุกๆคนช่วยกันรักษาศีลห้านะ ก็จะทำให้ เอ่อปัญหาเศรษฐกิจค่าครองชีพนะสูงนะก็ จะค่อยๆลดลงอืม ดังนั้นเนี่ยเราจะ เราจะทำยังไงนะเออว่าจะทำให้ทุกๆคนเนี่ยเออมีปัญหาสิ่งเหล่านี้ลดลงนะ ซึ่ง เออ หนุ่มสาวคนรุ่นใหม่นะพักผ่อนหย่อนใจในวิธีอัน ที่ชอบเป็นแบบเออกระทึกสนุกสนานนะส่วนคนหัวเก่าก็เออใช้แบบแห่งเงินใช้แบบเงียบสงบนะจึงเกิดความเดือดร้อนรำคาญใจนะอึดอัดนะเออการเงียบสงบนะเออหรือไม่ใช้คำพูดโมโหนะก็ใช้คำพูดว่าเดี๋ยวก็จะทุ่มโพเดียมเลย <laughs> นะเดี๋ยวจะทุ่ม โพเดียมเลย <laughs> เออก็ใช้ระบบแบบดุดันนะ ดุดันก็ พอดุดันนะก็ทำให้เป็นไงก็คำพูดมันก็มาจากคำพูดแล้วนะ เออมันมาจากคำพูดแล้วคำพูดแบบไม่รู้มีสติหรือมันไม่มีสตินะเออก็ ก็จะทำให้สังคมเมืองของคนนะมีวิถีดำเนินชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะเหินห่างแล้วก็ไม่เป็นไปตามแบบอย่าง แบบแห่งศีลธรรมแบบแห่งศีลธรรมวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมแล้วก็ประเพณีแล้วก็แบบดั้งเดิมนะและมีความเข้าใจต่อสภาพชีวิตด้านคุณธรรมที่น้อยกว่าสังคมชนบทที่เข้าใจต่อธรรมชาติคือกฎแห่งศีลธรรม ในทางศาสนานะที่ตน นับถือตลอดถึงนำหลักคุณธรรมนั้นๆเนี่ยมาเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วก็ สามารถที่จำแนะ จำแล้วก็แนะนำผู้อื่นด้วยนะในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยได้วางหลักธรรมที่ถือว่าเป็นเครื่องระลึกถึงกันและกันนะไว้หกประการ คือ ถ้าเรา อยากจะให้ทุกๆคนรักษาศีลห้า นะ ก็จะต้องบุคคลนั้นเนี่ยเมื่อได้รักษาศีลห้าแล้วจะต้อง มีเครื่องที่ระลึกนึกถึงกันและกันเอาไว้หกประการคือ หนึ่งนะ เมตตาด้วยกายกรรมนะเมตตาด้วยกายกรรมก็คือเข้าไปตั้งกายกรรมประกอบด้วยความเมตตานะในเพื่อนภิกษุสามเณรนะทั้งต่อหน้าและลับหลังนะ เออคือช่วยขวนขวายในกิจธุระของเพื่อนกันนะด้วยกายนะมีการพยาบาลภิกษุไข้ เออมาช่วยหลวงพี่กดไลค์กดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ที่ด้านล่างนะก็ขอเรียนเชิญได้กดไลค์กดแชร์กันนะ เออช่วยกันนะเออเพราะว่าหลวงพี่เทศไปเนี่ยเออคนฟังเนี่ยก็มีแค่ นะไม่กี่คนนะเออวันนี้ไม่มีฉากหลังนะ เออเนื่องจากว่าเราก็ โอ้ นะก็ขอเจริญพรนะเออกัลยาณมิตรมิกิซาซากาวะนะโอ้ได้ไป เอออะไรนะฉลองวัดวัดพระธรรมกายโตเกียวนะโอ้สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะ เออปลื้มปิติใจนะเออที่ทุกๆคนได้มา สั่งสมบุญนะแล้วก็ได้มาฟังฟังเทศฟังธรรมจากหลวงพี่นพพรด้วยนะเออเนี่ยก็คือความเมตตาด้วยกายกรรมนะนั่นก็คือ มีจิตใจที่อนุโมทนานะเออทางกายแล้วก็มี ใจที่กดไลค์กดแชร์นะช่วยกัน <laughs> เออกดไลค์กดแชร์กันไปนะ สองเมตตาด้วยวจีกรรมนะคือความไปตั้งใจวจีกรรมได้ประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลังแล้วก็ช่วยขวนขวายในกิจธุระของของเพื่อนกันด้วยวาจานะเช่นเราสั่งสอนบ้างนะเออด้วยจิตที่เมตตานะเออด้วยจิตที่เมตตา มีความปรารถนาดีนะเออแล้วก็พูดจา ด้วย ภาษาที่สุภาพนะเออก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่น่ารักน่าเอ็นดูมีปิโยนะมีความน่าเห็นใจนะ อันที่สามเมตตาด้วยมโนกรรมนะคือเข้าไปตั้งมโนกรรมด้วยประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลังนะคิดแต่สิ่งที่ประโยชน์นะเออ แก่เพื่อนนะเออ ดังนั้นเนี่ยคนเรานะต้องมีความเมตตา ปรารถนาดีทั้งกายทั้งวาจาแล้วก็ทั้งใจ นะอืม ก็ เราช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะเออก็จะช่วยกัน กอบกู้พระพุทธศาสนาและ ทำให้สังคม มีการรักษาศีลห้า มีเจตนาที่งดเว้นจากการทุจริต นะงดเว้นความทุจริต จากการฆ่าสัตว์นะงดเว้นจากการ ลักทรัพย์งดเว้นจากการประพฤติผิดในกามงดเว้นจากการพูดปดพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อนะแล้วก็อันสุดท้ายคืองดเว้นจากการดื่มสุราและเมรัยแล้วก็สิ่งเสพติดทุกชนิดนะ เออก็ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะเออ สี่นะสาธารณโภคีนะ แบ่งปันลาภที่ตนได้และมาแล้วโดยชอบธรรมนะให้แก่เพื่อนภิกษุสามเณรนะไม่ห่วงไว้โอ้ก็ขอเจริญพรอ่ากัลยาณมิตรน้ำฝนนะวรรณรัตน์โอ้สาธุสาธุนะโอ้ เออ ก็คือนะเออก็ จะทำ คือ มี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 ลาภมาแล้วอะเราก็แบ่งนะแบ่งกันนะเออให้ภิกษุสามเณรด้วยนะเออแล้วก็ให้เพื่อนด้วยนะเพื่อนพ้องบริวารนะเออข้อที่ห้าศีลสามัญญุตานะรักษาศีลให้บริสุทธิ์เสมอกันนะกับเพื่อนภิกษุสามเณรอื่นๆนะไม่ทำตนให้เป็นที่น่ารังเกียจนะของผู้อื่นนะอืมดังนั้นเนี่ยก็ เราก็รักษาศีลด้วยกันนะเออนี่ศีลของพระภิกษุก็เป็นของพระภิกษุ ศีลของภิกษุณีก็เป็นของภิกษุณีนะศีลของคฤหัสถ์ที่รักษาศีลห้าศีลแปดนะก็อนุโมทนาสาธุนะอืม ก็จะแบ่งเป็นระดับชั้นๆกันต่อไป หกนะทิฏฐิสามัญญตานะมีความเห็นร่วมกัน กับภิกษุ สามเณรอื่นๆนะไม่วิวาทกับใครไม่ทะเลาะกับใครนะไม่เข็นฆ่าใครไม่เอ่อพูดจาว่าร้ายใครนะเพราะ มีความเห็นที่ผิดกันนะดังนั้นเนี่ยทำทั้งหกอย่างนี้เนี่ยทำให้ผู้ประพฤติปฏิบัติตามนะเป็นที่รักที่เคารพของผู้อื่นนะเป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กันและกันเป็นไปเพื่อความไม่วิวาทกันและกันเป็นไปเพื่อความพร้อมเพรียงนะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะดังนั้นเนี่ยคุณธรรมภายในที่เป็นที่พึ่งแก่ตนทั้งหกประการเนี่ยจึงช่วยให้บุคคลเนี่ยในสังคมนั้นๆมีความเป็นอยู่นะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะเป็นแบบอย่างนะหรือแบบแผนที่ดีต่อการอยู่ร่วมกัน ด้วยความผาสุกในสังคม ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ใน ในดาตกรณธรรมสิบประการดังนี้หนึ่งนะศีลนะก็คือสามารถรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อยได้สองพหุสัจจะความเป็นผู้ได้สตัดสดับตรับ อ่าเป็นผู้อ่าเป็นความเป็นผู้ได้ฟังมากนะฟังมากเออฟังจากหลวงพี่นพพรเยอะกันไหมเนี่ย เออฟังกันทุกวันเลยนะเออ ก็ ติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์นะเออท่านใดยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้กดกันด้วยนะเออ สาม นะกัลยาณมิตรตาความเป็นผู้มีเพื่อนที่ดีงาม สี่นะเออพอเราอยู่ในเพื่อนพระพุทธศาสนาเราก็จะมีเพื่อนที่แบบดีงามนะโอ้อย่างเช่นน้ำฝนวรรณรัตน์อย่างนี้เป็นต้นนะเอออย่างเช่น พี่มิกกี้นะโอ้ซาซากาวะนะเป็นต้นนะเออเนี่ยความเป็นเพื่อนที่ดีงามนะสี่โสวัจจัตตานะความเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายนะเออเรา พูดอะไร ฟังอะไรแล้วเราก็รับมาทำตามนะเออสาธุนะเออ ห้ากิงกรณีเยสุทักตานะความขยันช่วยเอาใจใส่ในกิจธุระของเพื่อนนะเออเพื่อนมีธุระอะไรแล้วก็ช่วยเหลือแบ่งเบากันนะหกนะธรรมกรรมตาความใคร่ในธรรมที่ชอบนะเออแต่ละคนแต่ละคนนะอาอาจจะไม่ชอบหลวงพี่ก็ได้นะโอ้ยไม่แต่เล่าเรื่องของศีลห้าศีลห้าศีลห้าถ้าไม่รักษาศีลก็จะไปตกนรกถ้ารักษาศีลจะได้ไปสวรรค์เงี้ยโอ้โห บางคนก็ไม่ชอบนะแต่บางคนก็เอาเป็นสมาธิอย่างเดียวก็ได้นะอืมก็มันมีความชอบ ในธรรมแต่ละคนแต่ละคนอยู่แล้วนะอืม นะดังนั้นเนี่ย ธรรมที่ท่านใดที่ชอบในเรื่องของสมาธิก็จะปฏิบัติธรรมนะใครที่ชอบเทศนาสั่งสอนนะก็ก็จะเทศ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 เอาอธิบายยกภูเขาทั้งห้าทั้งหกนะเออเอามาอธิบายให้พวกเราได้มารักษาศีลห้ากันเออเงี้ยมันก็มีเหมือนกันนะ เจ็ดวิริยะนะเพียรเพื่อที่จะละความชั่วแล้วก็ประพฤติความดีนะเออนั่นก็คือเราอะไรที่มันไม่ดีนะอะไรที่มันไม่ดีอะไรนะมันคืออะไร อะไรที่มันไม่ดีล่ะเออนั่นก็คือการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามการพูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อนะเออแล้วก็พูดเอ่อจาว่าร้ายกันเออมันไม่ดีด้วยวาทางวาจา แล้วก็การเข็นฆ่าตีนะเออทำร้ายคนให้ทรมานเออมันก็ไม่ดีนะเออแล้วก็การประพฤติผิดในกามเออเห็นไหมมันไม่ดีนะเออแล้วก็อันสุดท้ายคือการดื่มสุรานะเออเออหลวงพี่ไปเดินดูมาที่บนทางด่วนนะเขาบอกว่าอะไรนะ อินอ่าอุนเตนอินฉุนะเออวะ ฮันไซนินนะก็คือ คนที่เออดื่มดื่มเหล้า แล้วขับรถนะถือว่าเป็นฆาตกร โหดขนาดนั้นเลยนะเออดังนั้นเนี่ยคือเขาก็รณรงค์นะไม่อยากให้คนได้ไปดื่มนะไม่ดื่ม ก็อยากให้คน ไม่ดื่มดีกว่าเห็นไหมก็ มันไม่ดีนะก็มันเกิดอุบัติเหตุนะก็เลยทำให้เราอืมก็ ละ นะเออลด นะเลิกนะแล้วก็ทำแต่ความดีนั่นเองอืมแปดสันโดษนะยินดีด้วยผ้านุ่งผ้าห่มอาหารที่นอนที่นั่งและก็ยาตามมีตามได้โอ้ อืมก็ถ้าเรามีแค่ไหนเราก็มีเพียงพอเท่านั้นเอาพอที่เราพอมีได้นะเก้าสตินะคือจำการที่ได้ทำแล้วก็คำพูดที่ แม้นานแล้วได้นะก็คือสิ่งใดที่เราเคยพูดนะพูดแล้วก็จะจำได้นะเออแม้นานแล้วเราก็จำได้นะเออแต่หลวงพี่จำไม่ได้ <laughs> พูดไปวันนี้นะก็ต้องมาอ่านทบทวนนะอ่านทบทวนแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่ง สิบนะ คือปัญญาอืม รอบรู้ในกองสังขารนะเป็นจริงนะเออนั่นก็คือมีความรอบรู้นะในในสิ่งต่างๆนะอืม <coughs> ความรู้ในระดับชั้นประถมนะก็เป็นเพียงแค่ความรู้ในระดับประถมชั้นมัธยมก็เป็นความรู้ในมัธยมัธยมนะมัธยมต้นมัธยมปลายนะ จนกระทั่งสูงสุดคืออความรู้ระดับมหาวิทยาลัยนะแล้วก็ระดับปริญญาโทแล้วก็ระดับปริญญาเอกนะเออพอถึงระดับปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกแล้วเนี่ย ก็จะเจาะความรู้นะสิ่งต่างๆคือเจาะไปเป็นในเรื่องต่างๆนะโดยเฉพาะด้านนะบางคนก็ความรู้ปริญญาโททางด้านพระพุทธศาสนานี่เห็นไหมเหมือนหลวงพี่นี่กำลังศึกษานะเออกำลังเออเกี่ยวกับเรื่องของเป็นมหาบัณฑิตนะเออการฝึกความดีสากลห้าประการเพื่อการรักษาศีลห้าให้เป็นนิสัยเออเราก็มาฟังกันนะเออเราจะได้รอบรู้นะเออเอาความรู้ที่หลวงพี่ได้ไปศึกษามาแล้วก็มาแบ่งปันแล้วก็มาแชร์กันนะให้กับทุกๆคนวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการนะกับในจิตอันเป็นบุญเป็นกุศลที่ทุกๆท่านได้มาฟังธรรมในวันนี้นะทางกัลยาณมิตรมิกิสัสกวะกัลยาณมิตรน้ำฝนวรรณรัตน์นะก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านพร้อมกันนี้ก็ขอตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายพระอรหันตเจ้าทั้งปวงบารมีธรรมมหาปูชนียาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายและบุญบารมีที่ทุกๆท่านได้สั่งสมอบรมมาดีแล้วตั้งแต่ในอดีตจบจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ขอให้บุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้จงประมวลรวมกันให้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครองและรักษาให้ทุกๆมีแต่ความสุขกายสบายใจ คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จสมดังใจสมความปรารถนาจงทุกท่านทุกประการให้สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยอุปัทวันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องผ่านให้มีผิวพรรณวรรณะผ่องใสมีอายุขัยที่ยืนยาวนานให้มีทรัพย์สมบัติไหลมาเทมาทั้งหลับทั้งตื่นนั่งนอนยืนเดินให้เหลือกินเหลือใช้เหลือสร้างบุญสร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติเมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภาวนาก็ขอให้มีดวงตาเห็นธรรมได้เข้าถึงธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่ายบรรลุมรรคผลนิพพานโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทอญอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้วันนี้นะก็ขอสั้นนิดนึงนะก็พอดีมีติดภารกิจก็เดี๋ยวจะต้องรีบไปนะก็วันนี้ก็ขอขออนุโมทนาสาธุการนะกับทุกๆท่านอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจ ในช่องความคิดเห็นกันด้วยนะสาธุสาธุสาธุเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้